สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บอยบางปลาพระเครื่องมีพระมาให้ดูอีกแล้วนะครับ เป็นพระผงรูปจอบนะครับ หลวงพ่อไป นะครับ บางคนจะเรียกว่าเล็บมือก็ได้นะครับ สวยกล่องเดิมๆเลย อันนี้ออกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ หายากนะครับ สวย ครับ เรามาดูพระกัน นี่ครับ เป็นพระผงรูปเหมือนนะครับ หลวงพ่อไปพิมพ์จอบ นะฮะ เนื้อผงสวยคมกริบเลยนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ เพื่อนๆ พระแท้เนี่ยเราดูได้จากความคมนะครับ แม่พิมพ์เขาตั้งใจแกะสร้างตัวหนังสือลายยันต์นี่ เพื่อนๆดูขอบ ขอบพระ ขอบพระจะตั้ง สวยเลยนะครับ เห็นไหมครับ มิติพระ พระจะมีความนูน นะครับ สวยมากครับ อันนี้น่าใช้นะครับ สวยเลยทีเดียว เพื่อนๆที่ชอบคลิปพระเครื่อง ถ้าไงเขาก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ มาดูพระกันต่อฮะ ข้างล่างเขียนว่าอะไรครับ พระอุปัชฌาย์ปไหลนะครับ มีโค้ดนะที่หน้าอกนะครับ เพื่อนๆดูพระแท้ครับ พระจะมีมิติคมชัดนะครับ ตัวหนังสือ เพื่อนๆจะเห็นมีเกศาด้วยนะครับ ขอบตั้งๆ มาดูขอบพระกันครับ เป็นไงครับ สวยคมทุกมิติเลยนะครับ มาดูด้านหลังกันครับ เพื่อนๆเห็นเกศาไหมครับ ด้านล่างตรงคำว่าวัดกำแพง ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเกศาของ น่าจะเป็นของเกจิที่เป็น เจ้าอาวาสยุคต่อๆมานะครับ พระปียี่สิบแปด ผ่านวันนี้มาก็ประมาณ สี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ พระสวยมากเลย กดพิมพ์สวยตัวหนังสือนี่คมชัดมากเลยนะครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงกรุงเทพครับ นี่ดูครับ พระแท้ต้องแบบนี้นะครับ คมๆตั้งๆ เพื่อนๆดูที่เนื้อองค์พระครับ เพื่อนๆเห็นน้ำมันตังอิวไหมครับ มันจะลอยขึ้นยิ่งทำให้พระดูง่ายนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีพระอยากจะเอามาแบ่งให้เช่าบูชานะครับ ทักได้นะครับ ผมแปะ ลิงก์ที่ด้านล่างนะครับ อยากจะซื้ออยากจะขายทัก บอยบางปลายินดีรับใช้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ